ท่านอาจารย์ธวัฒน์ครับ ท่าน บอสเอ แม่หนูนะครับ พี่ชง พี่สว่างนะครับ แล้วก็พี่ๆผู้นำ แล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับ บิ๊กใหญ่ครับ ห้องนี้บิ๊กใหญ่ไม่พลาดอยู่แล้วฮะ ต่อให้ ต่อให้ มีเวลาอยู่ห้องไหนก็ตามนะครับ ถ้าเกิดห้องนี้ได้เรียนเนี่ย ได้เรียนเชิญเข้ามาเนี่ยนะครับ บิ๊กใหญ่ไม่พลาดนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแม่หนู ไม่ว่าจะเป็นพี่ชงนะครับ ก็ทุกครั้งที่บิ๊กใหญ่ร้องขอนะครับ ท่านก็ไปให้บิ๊กใหญ่อยู่ในห้องนะครับ ต้อง ก็คือวันนี้เนี่ยเราแชร์ลิงก็คือการแบ่งปันนะครับ เพื่อที่จะทำให้พวกเราประสบความสำเร็จ ความจริงบิ๊กใหญ่มีนัดกับลูกค้าตอนทุ่มครึ่งนะครับ แต่วันนี้ได้รับปากนะครับ รับปากห้องของพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็เลยต้องรีบวิ่งมา ก็เลยเลื่อนเวลาไปพรุ่งนี้นะครับ พี่ๆทุกท่านครับ วันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่บิ๊กใหญ่เข้ามาสู่ธุรกิจ crowd วัน นะครับ บิ๊กใหญ่เป็น ช่วงที่บิ๊กใหญ่เข้ามา บิ๊กใหญ่มีความพร้อมมากในเรื่องของการทำงานนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเหนือสิ่งใดเนี่ยนะครับ บิ๊กใหญ่ไม่เคยเล่าประวัติของบิ๊กใหญ่ให้ฟังเลยนะครับ บิ๊กใหญ่ขอเล่าประวัติสัก หนึ่งถึงสาม นาทีนะครับ บิ๊กใหญ่เกิดในครอบครัวที่ยากจนนะครับพี่ๆ พ่อกับแม่ของบิ๊กใหญ่นี่จนมากนะครับ ถือว่าจนเป็นอันดับหนึ่งของตำบลก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ในสมัยที่บิ๊กใหญ่เรียนหนังสือนะครับ ได้ทุนนักเรียนยากจนนะ พี่ๆทราบไหมครับ แต่บิ๊กใหญ่ไม่เคยพูดถึงอดีตนะ บิ๊กใหญ่พูดแต่ภาพแห่งความสำเร็จของตัวเอง แต่วันนี้บิ๊กใหญ่อยากจะเรียนว่าวันนี้บิ๊กใหญ่ก็ยากจนไม่ต่างอะไรกับพี่ๆหลายๆคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดทำไมนะครับบิ๊กใหญ่ถึงสามารถที่จะสร้างฐานะได้ บิ๊กใหญ่พูดกับตัวเองเสมอนะครับว่าวันนี้เราเกิดมาโชคดีมากนะครับพี่ๆที่วันนี้เนี่ย บิ๊กใหญ่เกิดมาที่ได้ครอบครัวที่อยู่ในฐานะยากจน พ่อแม่ยากจน นะครับโชคดีที่สุดเลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคุณหนูในกรงทอง มีเงินร้อยล้านพันล้าน บิ๊กใหญ่คงจะ คงจะไม่สู้ชีวิตได้ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดเรารอรับมรดกจากพ่อแม่เราคงเป็นคุณหนูนะครับที่ถูกเลี้ยงดูแบบตามใจนะครับ เราก็จะไม่มีวันประสบความสำเร็จ เราก็จะไม่รู้ว่าชีวิตที่มันมีรสชาติเป็นยังไง ถูกต้องแล้วครับที่วันนี้พ่อแม่ยากจน แต่สิ่งสำคัญนะครับ พ่อแม่เรายากจนมันไม่ได้หมายความว่านะครับ เราจะทำให้ตัวเองยากจนเหมือนกับครอบครัวของเรานะครับ เพราะฉะนั้นบิ๊กใหญ่พูดตลอดนะครับว่าฐานะที่ยากจนมันไม่สำคัญเท่ากับนิสัยตัวเองที่ทำให้ตัวเองยากจนนะครับพี่ๆครับ เพราะนั้นเนี่ย ก่อนอื่นบิ๊กใหญ่พูดถึงบอสเอนะครับบอสเอเป็นผู้หญิงที่แกร่งมากนะครับที่ที่สามารถทำให้คนอย่างบิ๊กใหญ่ยอมรับนะครับบิ๊กใหญ่เป็นคนที่ดื้อมากนะครับ แล้วก็ไม่ยอมรับ ความเป็นผู้นำของใครง่ายๆ เพราะอะไรครับ เพราะวันนี้เรามีทิฐิในตัว เราเป็นผู้บริหารระดับสูงของของบริษัทนะครับ ซึ่งถือว่ายิ่งใหญ่มากนะครับ ผมมีเงินเดือนประจำตำแหน่ง เจ็ดแสน นะ ปัจจุบันก็ยังได้รับอยู่นะครับ แล้วก็บวกค่าคอมมิชชั่นบวกนั่นบวกนี่ก็ตกไปล้านกว่าบาท นะครับ แต่ทำไมผมถึงยอมรับบอสเอ ผมพูดอย่างนี้นะครับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับเขามีวุฒิภาวะที่สามารถที่จะเป็นผู้นำเราได้บอสเอไม่ใช่หัวหน้าบิ๊กใหญ่นะครับคำว่าหัวหน้าก็คือกดขี่ข่มเหง นะครับกดกดขี่ข่มเหงสั่งการอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมมึงไม่ทำทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ใช่บอสเอฮะแต่บอสเอเขาเป็นผู้นำ เขาเป็นผู้ที่ชี้แนะแนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมพี่ๆทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ไม่ว่าจะเป็นทีมบิ๊กใหญ่หรือหลายๆทีมนะครับวันนี้เนี่ยมันเป็นการ sharing จริงๆนะครับบิ๊กใหญ่ไม่ได้ ให้เฉพาะ บี เอฟ แอล นะครับบิ๊กใหญ่ไปห้องไปให้หลายห้องมากนะครับในการที่จะแบ่งปันกับหลายๆคนเพราะนี้เนี่ยวันนี้พวกเราโชคดีมากนะครับที่มีผู้นำที่ชื่อดร.กรณัฐรัตนวงศ์นะครับผมขอชื่นชมเลยนะครับสำหรับบอสเอนะครับสำหรับแม่หนูครับแม่หนูเป็นคนหนึ่งที่ผมเจอเมื่อ อยู่ฟาสเลนนะครับโดยที่เราไม่รู้จักกันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมได้ซึมซับนะครับถึงอ้อมอกไออุ่นของแม่คนนี้นะครับว่าเอ๊ะทำไมเราไม่รู้จักกันแต่เรารู้สึกว่า เราคุยกับแม่แล้วเนี่ยนะครับเราได้รับ ไออุ่นที่ดีนะครับซึ่งบิ๊กใหญ่พูดเลยต่างจากแม่ยิ่งลักษณ์มากแม่ยิ่งลักษณ์เป็นคนที่หยิ่งมากครับ บิ๊กใหญ่เชิญมาที่ห้องบิ๊กใหญ่โทรคุยไม่ยอมรับสายแต่แต่ก็ว่าแต่ก็ไม่ได้ <coughs> ว่าแม่ยิ่งลักษณ์นะแม่ยิ่งลักษณ์เขาอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวนะครับซึ่งต่างจากแม่หนูนะครับเพราะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่สิ่งที่บิ๊กใหญ่ต้อง ต้องต้องยอมรับในผู้หญิงสองคนนี้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ชงนะครับพี่ธวัฒน์พี่สว่างนะครับที่ที่วันนี้เนี่ยเราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับที่ที่บิ๊กใหญ่เข้ามาสู่ สู่สู่ธุรกิจนี้แล้วก็ได้กัลยาณมิตรที่ดีซึ่งบิ๊กใหญ่ไม่เคยเจอที่ไหนนะครับต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับเอาละครับทีนี้ครับสาเหตุที่บิ๊กใหญ่เข้ามาทำธุรกิจ crowd วัน เพราะอะไร วันนี้บิ๊กใหญ่กำลังจะบอกว่า นะครับบิ๊กใหญ่ไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับก่อนที่จะสมัครกับ คุณปอกับอาจารย์เป๋อนะครับมีคนทักชวนบิ๊กใหญ่มานะครับแต่บิ๊กใหญ่ดูคนที่ชวนแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเป็นผู้นำบิ๊กใหญ่ได้ บิ๊กใหญ่ถามอะไรเขาก็ไม่ตอบถามอะไรเขาก็ตอบไม่ได้ crowd วัน คืออะไร crowd วัน เป็นยังไง crowd วัน ทำอย่างไรผมถึงจะรวยเขาตอบคำถามแค่นี้ไม่ได้บิ๊กใหญ่ก็เลยไม่สมัครกับเขารู้สึกจะอยู่ทีมอะไรไม่รู้นะครับ ชัยนาทหรืออะไรนี่แหละนะครับแต่บิ๊กใหญ่ก็ไม่สมัครครับบิ๊กใหญ่ตัดสินใจสมัครวันนั้นเห็นบอสเอกับน้องปอนะครับไลฟ์สดอยู่ทาง Facebook อยู่ทาง ไลน์ นะครับเราก็เลยเข้าไปกลุ่มศึกษาก็เลยทักสมัครกับกับกับน้องปอนะครับความจริงว่าจะสมัครกับบอสเอนั่นแหละนะครับแต่ว่าสองคนนี้น่าจะอยู่ทีมเดียวกันเราสมัครกับใครก็ได้นะครับเราก็เลยได้สมัครกับน้องปอแต่มันเป็นโชคร้ายครับที่น้องปอกับอาจารย์เป๋อเนี่ยเขาเขาไปที่ชอบแล้ว ถ้าเกิดเขาไม่ไปที่ชอบเขาคงจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้นะครับเพราะว่าเขามีเพชรเม็ดงามอย่างเรานะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับเขาไปที่ชอบที่ชอบแต่ถ้าเกิดเขาไม่ชอบเขาก็คงกลับมาแล้วนะครับนี่คือ นะครับ upline ตรงของบิ๊กใหญ่ที่เขาที่เขา สอนสั่งมาตลอดระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับก่อนที่เขาจะถูกตัดสัญญาเพราะนั้นพี่ๆทุกท่านครับวันนี้บิ๊กใหญ่ตัดสินใจเข้ามาเนี่ยด้วยเหตุผลอยู่ที่สี่ประการ ประการแรกครับบิ๊กใหญ่ศึกษาความเป็นมาของบริษัท crowd วัน บริษัท Crowd วันเนี่ยนะครับบิ๊กใหญ่รู้เลยว่าบริษัท Crowd วันเป็นบริษัทที่มั่นคง นี่คือประเด็นแรกนะครับที่บิ๊กใหญ่ตัดสินใจเข้ามา ประเด็นที่สองครับบิ๊กใหญ่ศึกษาทีมงานผู้บริหารว่าเขาเป็นใครมาจากไหน เมื่อศึกษาแล้วเราก็รู้ว่าทีมงานผู้บริหารเนี่ยเขาเจ๋งมาก สามารถเอาบริษัทตัวเองเอายูนิคอร์นตัวเองเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ถึงสามยูนิคอร์น แล้วก็แต่ละยูนิคอร์นมูลค่ามากกว่า สามหมื่นสองพัน ล้านเหรียญนะครับและสิ่งสอง สามหมื่นสองพัน ล้านบาท และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือยูนิคอร์นที่สี่ที่เข้า ยู เค แล้วก็คือแอปที่เรากำลังทำอยู่นี่แหละครับ และข้อที่สามครับที่บิ๊กใหญ่ตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจ Crowd วัน ก็คือนะครับมันมีผลประโยชน์และการ แบ่งจ่ายรายได้ที่มันสุดยอดมาก สุดยอดยังไงครับ ใครทำมากได้มาก ใครทำน้อยได้น้อย มันเป็นการ sharing เป็นการแบ่งปันที่ให้คุณค่าสำหรับคนที่ทำงานมาก สำหรับคนที่ทำงานน้อยก็ได้ตามสัดส่วนครับ นี่คือการแฟร์ครับ ก็คือแฟร์ มันแฟร์จริงๆ คือมันยุติธรรมจริงๆ และสิ่งสำคัญที่บิ๊กใหญ่ชอบมากที่สุดก็คือ binary ในการจับคู่มันจับแบบอ่อนบวกซะอ่อนบวกบวกแข็ง แล้วก็คูณนะครับ จ่ายถึงสี่เท่า ซึ่งบ้านเราเนี่ยจ่ายแค่เท่าเดียวนะครับ นี่คือข้อแตกต่างข้อที่สามที่บิ๊กใหญ่ตัดสินใจเข้ามาครับ และข้อที่สี่ครับที่บิ๊กใหญ่ตัดสินใจเข้ามาสู่ธุรกิจของ Crowd วัน บิ๊กใหญ่บอกเลยนะครับว่าธุรกิจ Crowd วันเป็นธุรกิจแห่งการ sharing การแบ่งปัน ที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นการธุรกิจที่สร้างคนด้อยโอกาส ให้เป็นผู้ที่ได้รับโอกาสและสร้างโอกาสให้ตัวเอง และเป็นธุรกิจที่เกื้อกูลนะครับ หนุนซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็น downline upline และเขาให้ทีมงานประสบความสำเร็จไปด้วยกันและพร้อมกัน นี่คือสี่ปัจจัยหลักที่บิ๊กใหญ่ตัดสินใจเข้าสู่ Crowd วันครับ พี่ๆทุกท่านครับ วันนี้เนี่ยความจริงเนี่ยในเรื่องราวของ Crowd วันเนี่ยแล้วทำไมบิ๊กใหญ่ต้องตัดสินใจเข้ามา ในเมื่อรายได้เจ็ดหลักต่อเดือน ผมถามหน่อยครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดมีผู้ชายคนหนึ่งที่มีรายได้เจ็ดหลักต่อเดือน ซึ่งผมรับมาตั้งแต่ ปีห้าหกนะครับรายได้เจ็ดหลักต่อเดือน ผมรับมาตั้งแต่ปีห้าหก ผมมีธุรกิจประกันชีวิตที่มีรายได้รวมโบนัสไม่ต่ำกว่าปีละสิบเจ็ดล้านนะครับ เบื้องต้นนะครับสิบเจ็ดล้านต่อปีนี่ผมได้หน่อๆทุกๆปี ปีที่แล้วผมก็รับยี่สิบกว่าล้าน เนื่องจากว่าผมได้รับโบนัสในการที่สร้างตัวแทนได้เยอะนะครับ เฉพาะจากประกันนะครับ แต่ทำไมผมถึงตัดสินใจเข้ามาสู่ธุรกิจ Crowd วัน ทั้งๆธุรกิจเดิมมันก็ดีอยู่แล้ว พี่ๆทุกท่านครับ อย่างที่ผมบอก อย่างที่อาจารย์ธวัฒน์เกริ่นนำตั้งแต่ตอนแรกว่า ผมกำลังจะบอกว่าธุรกิจ Crowd วัน ผมไปเห็นตำแหน่งที่สูงสุดตอนนี้ที่เขาได้รับคือ Ambassador สองดาว ตอนนั้นเขาได้รับอยู่เข้ามาสิบแปดเดือนเขารับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน ปัจจุบันเขารับ สองพัน กว่าล้านแล้วครับ ซึ่งมีสองในห้าก็คือเป็นคนเวียดนาม ผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าวิถีการทำงานของคนใน Crowd วัน วิถีการทำงานและกติกาของ Crowd วันมันเป็นยังไง ทำไมคนถึงรวยไว ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบเรียนรู้จาก เขาเรียกว่าไม่ชอบเรียนรู้จากในหนังสือ ผมเป็นคนหนึ่งที่ดื้อมากในการเรียน แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ศึกษาจากประสบการณ์ของคนอื่น ผมถามอาจารย์เป๋อครับช่วงแรก อาจารย์เป๋อบอกว่าลงยี่สิบรหัสผมก็ลงครับ ช่วงที่สองผมได้ปรึกษาโค้ชตาว่าผมทำยังไงผมจะไปถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้าน ผมจะไปถึง Ambassador นะครับ โค้ชตาก็สอนวิธีการการวางผัง การวางแผน การวางผังงานให้ แต่บังเอิญผมโชคดีกว่าเพื่อนครับ วันแรกที่ผมสมัครผมตัดสินใจลง ยี่สิบ รหัสพร้อมกัน ผมก็เลยทำรหัสผมง่ายครับ ฝั่งหนึ่งวาง สิบห้า ฝั่งหนึ่งวางห้านะครับ ต้องขอบคุณผู้จัดการเมานะครับ ที่ ที่ ที่ท่านให้เกียรตินะครับ ผู้จัดการเมาที่ท่านให้เกียรติวางผังให้ โดยท่านวาง ยี่สิบ เลย ยี่สิบ คนแรกผมไม่ได้ชวนใครแล้วนะครับ ผมชวนตัวเอง ครอบครัวตัวเอง เป็นพ่อตาแม่ยาย เป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ ใส่โค้ดใส่รหัสไปนะครับ หลังจากนั้นครับ ผมก็เอา ยี่สิบ รหัสของผมนี่แหละครับ ไปขายนะครับ เบื้องต้นคนแรกที่ผมขายก็คือขายให้ Big Boss ขายให้เฮียสมเกียรตินะครับ แต่โค้ดที่ผมขายให้ Big Boss ขายให้เฮียสมเกียรติ ผมขายโค้ดที่สิบเป็นต้นไป โค้ดที่หนึ่งถึงโค้ดที่เก้า ผมเก็บไว้ทำเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นจากการที่ผมทำมาแบบนี้ท่านทราบไหมครับ โค้ดที่หนึ่งถึงโค้ดที่เก้าเนี่ย ปัจจุบันโค้ดปัจจุบันที่ผมถืออยู่ก็คือบิ๊กใหญ่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ปัจจุบันเป็น manager สามดาวนะครับ ผมคาดหวังว่าอีกสามวันผมจะขึ้น director อาจจะไม่ถึงครับ อาจจะเลื่อนไปถึงไม่เกินวันที่สิบ เพราะว่าตอนนี้เหลืออยู่ประมาณแสนนะครับ ผมได้คะแนนสี่แสนแล้วนะครับ เหลืออยู่ประมาณแสนนะครับ น่าจะไม่เกินวันที่สิบ เป็น director แน่นอน ถึงกันนั้นก็เลื่อนตำแหน่งก่อนโค้ชพลอยู่ฮะ โค้ชพลก็ใช้เวลาแปดเดือน แต่บิ๊กใหญ่จะใช้เวลาเพียงหกเดือนนะครับ เป็น director นี่คือตำแหน่งแรกที่บิ๊กใหญ่ทำนะครับ ตำแหน่งที่สองก็คือตำแหน่งของ ของ ของภรรยาที่บ้านนะครับ ปัจจุบันเป็น manager สองดาวนะครับ และตำแหน่งที่สาม สี่ ห้านะครับ เป็นตำแหน่ง manager หนึ่งดาวนะครับ นี่บิ๊กใหญ่ทำเองคนเดียวนะครับ และ coordinator หนึ่งดาวอีก coordinator สามดาวอีกสามตำแหน่ง ซึ่งจะเลื่อนตำแหน่งเป็นลดหลั่นกันไป เพราะนั้นเนี่ย ปีนี้บิ๊กใหญ่ตั้งเป้าที่ตำแหน่งตัวเอง President หนึ่งดาว และตำแหน่งของภรรยาก็คือ Director สามดาว ดูนะครับ ผมรับเงินเดือนสองตำแหน่ง พี่ๆคิดว่าเท่ไหมฮะ แต่วันนี้ผมกำลังจะบอกว่านี่คือเส้นทางที่โค้ชเมาอาจารย์เป๋อเขาได้วางแผนให้ และผมก็ทำแบบสุดๆ ผมก็เลยได้แบบนี้นะครับ ผมทำคนเดียวเก้ารหัสตอนนี้รหัสที่สิบ ตอนนี้มีคะแนน เจ็ดแสน กว่า ผมกำลังจะจับครับ เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้ผมไม่ได้เอาแบบอย่างตามการเรียนรู้ในหนังสือ ผมชอบการเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น วิธีการแนวทางของแต่ละคนโดยเฉพาะบทบาทผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชพล โค้ชตา บอสเอ อาจารย์นันทิภาค อาจารย์ธนบดี คนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นครู เป็นครูผมนะครับ ผมต้องวิ่งตามเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้บิ๊กใหญ่บอกตลอดนะครับว่า บิ๊กใหญ่ไม่สามารถที่จะหยุดในธุรกิจ crowd one ได้ ตราบใดที่ยังไม่ถึงร้อยล้าน ณ เดือนพฤศจิกายนหกห้า ผมสัญญากับตัวเองนะครับว่าถ้าพฤศจิกายนหกห้า ผมอยู่ในตำแหน่ง President สามดาว ยังไงผมก็ถึงร้อยล้าน เพราะปีนี้ยังไงผมก็ President หนึ่งดาว ผมไม่รู้ว่าวิธีการมันจะมาแบบไหนแต่วันนี้ผมมีวิธีทำแล้วครับ วิธีทำมันไม่สำคัญเท่ากระบวนการและวิธีการลงมือทำ เพราะนั้นผมกำลังบอกว่าพี่ๆทุกท่านครับมันไม่มีอะไรในโลกนี้ ที่พี่ๆทำไม่ได้นะครับ บางคนอาจจะมีข้ออ้างบางคนอาจจะมีข้อจำกัด บางคนอาจจะมีตัวถ่วงสำหรับตัวเองความจริงตัวถ่วงของเราเนี่ยมันไม่ใช่ใครหรอกฮะมันไม่ใช่คนรอบข้าง มันไม่ใช่ผู้คนที่อยู่รอบข้างของเราแต่ตัวถ่วงของเราก็คือความคิดของเรานี่เอง เพราะนั้นเนี่ยนี่คือพี่ๆเปิดโลกทัศน์ใหม่นะครับแต่ว่าวันนี้ผมชื่นชมห้องนี้เลยนะครับว่าเป็นห้องที่ ทำได้ยังไงอ่ะพี่ชงเป็นไม่ใช่แค่สองดาวพี่ชงทำได้ยังไงทั้งๆที่ตัวเองมีข้อจำกัดหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นบ้านอยู่บนเขาไม่ว่าจะเป็นการ recruit คน นะครับผมชื่นชมมากว่าพี่ชงทำได้ยังไงเข้ามา เจ็ดแปด เดือนแล้วเป็น manager สองดาว ทีมผมบางคนเนี่ยนะครับเข้ามาพร้อมผมตั้งแต่ ห้าหก เดือน ยังอยู่ coordinator สามดาวยังอยู่ manager หนึ่งดาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมชื่นชมจริงๆเลยนะครับพี่พี่ชงพี่สว่างผมชื่นชมแม่หนูครับที่เป็น upline ในห้องนี้นะครับแม่หนูเป็นคนหนึ่งที่มีจิตใจงดงามมากนะครับต่างจากแม่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเนี่ยการที่เราจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนี่ยคำว่าปฏิเสธถ้าเกิดเราปฏิเสธแบบ แบบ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 บ่ายเบี่ยงแบบนุ่มนวลมันก็ไม่ มันไม่มันก็โอเคนะนี่ปฏิเสธแบบไม่มีเยื่อใยดีกันเลยแล้วบิ๊กใหญ่จะกล้ายกมือไหว้ได้ไงฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ใครก็ตามที่ให้เกียรติบิ๊กใหญ่บิ๊กใหญ่จะเคารพนับถือแล้วก็ให้เกียรติมากแต่ใครก็ตามที่ไม่เคยให้เกียรติบิ๊กใหญ่ก็จะไม่ให้เกียรติเช่นเดียวกันเพราะนั้นต่อให้แก่กว่าบิ๊กใหญ่เป็นร้อยๆปีบิ๊กใหญ่ก็ไม่สนนะครับเพราะนั้นนี่คือนิสัยของบิ๊กใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยบิ๊กใหญ่กำลังจะบอกว่าพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้คนที่เราเกิดมาเนี่ยเรารวยจนไม่สำคัญนะครับ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้เกิดมาด้วยต้นทุนชีวิตแบบไหน เราเกิดมาต้นทุนชีวิตแบบไหนก็ตามเนี่ยขอแค่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ วันหนึ่งก็อาจเป็นเศรษฐีได้นะครับพี่ๆครับ วันนี้พี่ๆมีความคิดที่อยากจะเป็นเศรษฐีแล้วหรือยังครับ เพราะฉะนั้นบิ๊กใหญ่พูดเสมอนะครับไม่ว่าจะพูดอยู่ในห้องไหนก็แล้วแต่เนี่ยบิ๊กใหญ่พูดตัวเองกับตัวเองตลอดว่าวันนี้เนี่ย ความสำเร็จมันไม่ง่ายนะครับ ความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับคนที่คู่ควรกับมันเท่านั้น เพราะฉะนั้นพี่ๆท่านครับเรามีเครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกที่เรียกว่าแอป Crowd วัน วันนี้แอป Crowd วัน คือเครื่องมือที่ตอบโจทย์และเป็นเครื่องมือทุ่นแรงที่บิ๊กใหญ่กำลังจะบอกว่าวันนี้เราลงทุนต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้ เพราะนั้นบิ๊กใหญ่กำลังจะบอกว่า ถ้าเกิดพูดเหมือนบอสเอบอสเอบอกว่ามันลงทุนที่ไหนอะเงิน สี่พัน เงิน สี่พัน ไม่ใช่การลงทุนนะครับแต่วันนี้เรามีเงิน สี่พัน แต่เราสามารถไปร่วมจ้ำกับกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆกับกลุ่มธุรกิจต่างๆหลายอย่างนี่คือสิ่งสำคัญที่บิ๊กใหญ่กำลังจะบอกว่ามันมีที่ไหนครับเราไปต้องเอาเงิน สี่พัน ไปสร้างโรงแรมเป็นร้อยล้านไม่ไม่ต้องไปสร้างเกมออนไลน์แต่เราร่วมหุ้นส่วนกับอุตสาหกรรมทั่วโลก เพราะฉะนั้นพี่ๆท่านครับถ้าอยากรู้ว่าเราเป็นคนที่มีลักษณะต้องห้ามที่ไม่ให้เรารวย เรามีอะไรบ้างครับที่จะห้ามไม่ให้เรารวย ผมเชื่อว่าสิ่งที่จะทำให้เรารวยก็คือจิตใจของเรามากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจิตใจของเรามั่นคง จิตใจของเราไม่โลเล โค้ชพลโค้ชตาเขาพูดตลอดครับ ให้เวลาตัวเองห้าปี อย่างน้อยคุณเป็นตำแหน่ง director สามดาว คุณก็มีรายได้หลักแสนแล้วครับต่อเดือน นะครับ พี่ๆทนได้ไหมครับห้าปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับบิ๊กใหญ่มันไม่ใช่ห้าปีครับ เพราะฉะนั้นบิ๊กใหญ่ President หนึ่งดาวก็คือปีนี้แหละ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ๆต้องมีวิธีการนะครับว่าพี่ๆจะสร้างเพชรเม็ดงามได้กี่คน นะครับ ไว้ฝั่งซ้ายกี่คน ไว้ฝั่งขวากี่คนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาในห้องนี้นะครับ บิ๊กใหญ่เรียนแจ้งนี้นะครับ ในฐานะที่เข้ามาก่อน บิ๊กใหญ่แจ้งพี่ๆทุกคนว่าวันนี้เนี่ยนะครับให้เราเรียนรู้จากผู้นำของเรา ไม่ว่าจะเป็นแม่หนู ไม่ว่าจะเป็นพี่ชง พี่สว่าง พี่ทวัฒน์นะครับ หรือใครหลายๆคนที่มีประสบการณ์ในห้องนี้นะครับ เราเรียนรู้จากผู้นำ วันนี้ผมบอกเลยว่าพี่ชง พี่ทวัฒน์ พี่สว่าง หรือแม่หนูเนี่ยนะครับ คุณจะถามอะไรเขาตอบได้หมดเลย เขาพร้อมที่จะเป็น guideline เขาพร้อมที่จะเป็นผู้นำทาง วันนี้ผมบอกตลอดนะครับ ว่าวันนี้ถ้าเกิดเราคิดไม่เป็น เราก็ช่วยให้ผู้นำคิดให้ครับ เราทำไม่เป็น เราให้ผู้นำทำให้ครับ เราพูดไม่เป็นในเบื้องต้น ก็ให้ผู้นำช่วยพูดให้ครับ มันไม่มีอะไรยากนะครับพี่ๆครับ ถ้าเกิดเราทำแบบง่ายๆทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ง่ายครับ แต่ถ้าเกิดเราทำสิ่งง่ายเป็นสิ่งยากนั่นแหละครับ เราจะปวดหัวนะครับ เมื่อเราปวดหัวเราก็จะไม่มีสมาธิในการทำงาน เพราะนั้นเนี่ยวันนี้ผมเห็นพี่ทวัฒน์ พี่ชง พี่สว่างไลฟ์สดนะครับ ไปที่นั่นทีที่นี่ทีโอ้โหผมปลื้มมากเลย ผมเข้าไปส่องเฟซ แต่ด้วยเหตุผลจำจำกัดของบิ๊กใหญ่นะครับ บิ๊กใหญ่ไม่สามารถออกสื่อได้ในช่วงนี้ เพราะว่า บิ๊กใหญ่ได้ทำ ทำทำเรื่องลาออกจากงานประจำที่บิ๊กใหญ่รับตำแหน่งเดือนละเจ็ดแสนนะฮะบิ๊กใหญ่กล้าทิ้งเจ็ดแสนนะเพราะว่าตอนนี้ธุรกิจของแฟนก็ ก็โอเคอยู่นะครับแฟนทำสินค้าลงแอป Lazada ก็ขายได้อยู่บิ๊กใหญ่ก็เลยไม่อยากที่จะไปกินเป็นมนุษย์เงินเดือนเพราะว่าขาหนึ่งเนี่ยเรากินเงินเดือนจากบริษัทอีกขาหนึ่งเราเป็นตัวแทนประกันชีวิตเรามีสองสวมบทบาทและบิ๊กใหญ่เป็นผู้บริหารระดับสูงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบิ๊กใหญ่เลยไม่กล้าที่แสดงตัวตนใน Facebook แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อคำสั่งลาออกครับพี่ๆครับจะเกิดอะไรขึ้น พี่ๆคอยดูนะครับว่าสิ้นปีนี้บิ๊กใหญ่มีผลลาออกเพราะว่าบิ๊กใหญ่ได้ทำเรื่องลาออกตั้งแต่พฤษภาแต่เขาบอกว่าขอให้มีผลวันที่หนึ่งธันวาปีนี้นะครับเมื่อบิ๊กใหญ่ทำเรื่องลาออกอะไรเกิดขึ้นครับบิ๊กใหญ่จะแต่งตัวเป็นซูเปอร์แมนมาไลฟ์สดครับ บิ๊กใหญ่จะแต่งตัวเป็นเป็นมด X มด X Super One นะครับมาไลฟ์สดเพราะอะไรครับบิ๊กใหญ่จะชอบทำอะไรที่มันแตกต่าง ทำอะไรคิดต่างให้คนมาสนใจในการไลฟ์สดของเราในการที่เราจะ สร้างตัวตนบน Facebook เพราะฉะนั้นหลายคนกำลังบอกว่าเฮ้ยทำไมบิ๊กใหญ่ทำงานแต่ อยู่ในไลน์ว่าทำไมไม่เห็นไลฟ์สดออก Facebook มันมีข้อจำกัดเรื่องนี้นะครับผมก็เลยให้เกียรติบริษัทเก่าอยู่นะครับโค้ชโค้ชตาเชิญไปพูดในห้อง Facebook ของบิ๊กใหญ่ก็แจ้งท่านไปนะครับว่าด้วยเหตุผลประการนี้ไม่ใช่ว่าบิ๊กใหญ่ยิงนะครับบิ๊กใหญ่เป็นคนหนึ่งที่ชอบช่วยเหลือคนนะครับเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วก็เด็กพิการครับเดินเดินข้ามถนนกับพ่อแม่ตาบอดครับพ่อแม่ตาบอดก็นะครับ ลูกสาวได้ผัวที่ประเทศอังกฤษนะครับผัวนี่มันคำหยาบไหมได้สามีที่ประเทศอังกฤษครับรวยมากแต่ไม่เคยใยดูแลพ่อแม่เลยครับไอ้นี่ก็คือเขาเรียกว่าลูกอกตัญญู วันนั้นบิ๊กใหญ่มีเงินติดรถไป พันห้าครับเอาเงินให้สองผู้เฒ่าเนี้ยท่านทราบไหมครับน้ำตาเขาซึมอ่ะ โดยที่เขาไม่รู้เลยเขาโดยที่เขาไม่รู้หุ่นเราโดยที่เขาไม่รู้หน้าตาเราเลยเพราะเขาตาบอดทั้งสองข้าง แต่ว่าลูกชายเขาเนี่ยนะครับเห็นเรานะครับเขาน้ำตาไหลนะแทนที่เขาจะได้ไปโรงเรียน นี่คือความบัดซบเลวระยำของสังคมที่มันเสื่อมทรามโดยเฉพาะสังคมยุคโควิดแบบนี้นะครับพี่ๆให้ระมัดระวังรักษาป้องกันตัวนะครับบิ๊กใหญ่พูดถึงเรื่องโควิดสักครึ่งนาทีนะครับบิ๊กใหญ่บอกว่าพี่ๆทุกท่านครับ ไอ้ ผ้าแมสสีฟ้าที่พวกเราซื้อตามเซเว่นซื้อตามห้างที่มันห้าบาทสิบบาทที่กล่องหนึ่งนะมันมีห้าสิบชิ้นขายเจ็ดสิบบาทนะบิ๊กใหญ่ขอความร่วมมือนะครับอย่าไปซื้อนะครับเพราะมันไม่ได้คุณภาพ ถ้าเกิดจะซื้อปิดตัวเองจริงๆเนี่ยนะครับต่อให้คุณใส่สามชั้นมันก็ไม่สามารถป้องกันได้นะครับคุณใส่เพื่อเท่เฉยๆแต่มันไม่สามารถป้องกันกลิ่นไอจามหรือกลิ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่คนติดโควิดนะครับเดินผ่านมาคุณติดเลยเพราะมันไม่ได้มาตรฐานครับ บิ๊กใหญ่เรียนแจ้งว่าถ้าเกิดจะซื้อผ้าปิดจมูก ขอให้ซื้อที่มันมีราคาสักหน่อยราคาร้อยบาทขึ้นราคาแปดสิบห้าบาทขึ้นนะครับที่มันหนานิดนึงนะครับที่มันป้องกันได้นะครับพี่ๆครับนี่คือสิ่งที่บิ๊กใหญ่เรียนแจ้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราระมัดระวังในการที่เราจะเดินทางออกไปไหนมาไหนถ้าเกิดในกรณีที่คนทำออฟไลน์นะครับเอาละครับพี่ๆครับ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากจะถามบิ๊กใหญ่ว่าบิ๊กใหญ่ทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จในธุรกิจ crowd one ห้าเดือนเศษๆกับ แปดเก้า ตำแหน่งที่ได้รับมา บิ๊กใหญ่กำลังจะบอกว่าวันนี้บิ๊กใหญ่ไม่หยุดครับ ขณะที่บอสเอโค้ชพลโค้ชตาเขาไม่หยุดเราจะหยุดได้ยังไงครับ ถ้าเกิดในอาชีพ crowd one เรายังไม่รวยเท่าเขาแต่อาชีพอื่นเราอาจจะรวยกว่าเขาแต่ crowd one เรายังไม่รวยเท่ากับคนคนเหล่านี้ที่บิ๊กใหญ่พูดมาเพราะฉะนั้นบิ๊กใหญ่หยุดไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่โค้ชพลโค้ชตาบอสเอนะครับแม่หนูอาจารย์นันทิภาคอาจารย์ธนบดีหรือหลายๆคนยังไม่หยุดเราจะหยุดได้ยังไงครับ วันนี้ผมไม่กล้าเหนื่อยนะครับและผมก็ไม่กล้าพักเลยครับเพราะโค้ชพลโค้ชตาบอสเอเขายังพยายามอยู่เลยเขายังทำอยู่เลยเพราะเป้าหมายของเขาก็คือ Ambassador สามดาวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเอาเทคนิควิธีการจากบิ๊กใหญ่บิ๊กใหญ่บอกเลยว่าบิ๊กใหญ่ทำไม่หยุดครับ บิ๊กใหญ่ไม่เคยหยุดทำครับ บิ๊กใหญ่ทำอย่างต่อเนื่องครับ และบิ๊กใหญ่เป็นคนหนึ่งที่เก่งนะครับ ผมยอมรับว่าตัวเองเก่งนะฮะ เพราะว่าใครจัดให้ผมนี่แหละจัดให้ตัวเอง เพราะใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองเก่งในสายตาของคนอื่น นั่นคือความหายนะจะมาเยือนเรานะครับ แต่ถ้าเกิดเก่งในสายตาของตัวเองนั่นแหละครับ เราคือสุดยอดของมนุษย์แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสายตาของคนอื่นเขาอาจจะบอกว่าเราเก่ง เราอาจจะเขาอาจจะชื่นชมยินดีกับเรา แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราเก่งชื่นชมยินดีกับเรานั้นน่ะ นั่นคือหายนะมาเยือนเรานะครับ ทันทีที่ใครก็ตามคิดทะนงตัวเองว่าเก่ง นั่นคือหายนะจะมาเยือน เพราะอะไรครับ คนคนนั้นเขาจะเป็นน้ำที่เต็มแก้ว เขาจะไม่ยอมรับการเรียนรู้ เขาจะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ก็คิดว่าตัวเองเก่งแล้วไงฮะ ก็เลยไม่ยอมรับความคิดของคนอื่น นั่นแหละครับคือหายนะ แต่วันนี้สำหรับบิ๊กใหญ่หรือว่าบอสเอโค้ชพลโค้ชตาไม่ใช่แบบนั้นครับ วันนี้เห็นไหมครับบอสเอเขาพูดเลยครับ เขามาเขาบอกว่าวันนี้เขาเป็นน้ำพร่องแก้ว เขาเข้ามาเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะพี่ชงพูดก็ถือว่าเป็นครูของบอสเอเป็นครูของบิ๊กใหญ่ แม่หนูพูดก็เป็นครูของบอสเอเป็นครูของบิ๊กใหญ่ วันนี้จะให้บิ๊กใหญ่ไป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 ทำนาไปถอนกล้า บิ๊กใหญ่ก็ต้องไปเรียนรู้จากชาวนาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็โง่บางเรื่อง ฉลาดบางเรื่อง บางคนก็ฉลาดบางเรื่อง โง่บางเรื่อง ก็เหมือนบิ๊กใหญ่ครับ ฉลาดบางเรื่องก็โง่บางเรื่อง ชาวนาก็โง่บางเรื่อง ฉลาดฉลาดบางเรื่อง เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปดูถูกความคิดของใคร นี่คือสัจธรรมของมนุษย์ครับ แต่หลายคนเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นคนรวย คิดว่าตัวเองเท่ คิดว่าตัวเองเก๋นะครับ ไปดูถูกคนนั้นคนนี้นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำบุญกับคน แต่ผมไม่ค่อยทำบุญกับวัดนะครับ แต่ถ้าเกิดสร้างโบสถ์สร้างวัดอันเนี้ยผมทำ แต่ถ้าเกิดจะทำเหมือนธุรกิจวัดหลวงพ่อโตวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ความจริงสองวัดเนี่ยเขาศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ แต่คนส่วนใหญ่เข้าไปทำธุรกิจ นะครับ คนส่วนใหญ่เข้าไปทำธุรกิจเพื่อหากินผลประโยชน์กับวัด เพราะนั้นผมกำลังจะบอกพี่ๆครับ สิ่งที่เราจะทำให้ดีที่สุดนะครับ บิ๊กใหญ่บอกอย่างนี้ว่า อรหันต์ที่อยู่ที่บ้าน นั่นคือสิ่งที่เราควรทำให้มากที่สุด นะครับ ทุกครั้งที่ท้อ ทุกครั้งที่เหนื่อย ทุกครั้งที่เราไม่มีกำลังใจครับ อรหันต์องค์นั้นแหละครับที่อยู่ที่บ้านก็คือคุณพ่อกับคุณแม่เรา วันนี้ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่นะครับ อย่าลืมไปกราบไหว้ อย่าลืมไปเคารพ อย่าลืมซื้อของไปฝาก อย่าลืมซื้ออาหารไปฝาก เพราะฉะนั้นพวกเราต้องสำเร็จในขณะที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เราต้องรวยให้ท่านเห็นนะครับ เอาล่ะครับ พี่ๆทุกท่านครับ บิ๊กใหญ่สรุปอย่างนี้นะครับว่า วันนี้ถ้าเกิดพี่ๆทุกท่านต้องการประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดพี่ๆไม่ตัดสินใจนะครับ ไม่กล้านะครับ ไม่เรียนไม่ลงมือทำนะครับ ขอความกรุณาอย่าถามหาเลยนะครับ ความสำเร็จมันไม่มีที่ว่างให้สำหรับคนคิดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทำไมเราต้องคิดยาก ทำไมเราต้องคิดมาก ทำไมเราต้องคิดง่าย คิดสงสัย เพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้เราไม่ได้เดินทางคนเดียวนะครับ แต่เรายังมีผู้นำที่จะพาคุณไปสู่ห้วงแห่งความสำเร็จ เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่กำหนดอนาคตและชะตาชีวิตของพี่ๆก็คือสิ่งที่พี่ๆเลือกนะครับ วันนี้ถ้าเกิดพี่ๆเลือกตัดสินใจที่จะทำ crowd one ขอพี่ๆมุ่งมั่นนะครับ อดทนนะครับ โค้ชพลโค้ชตา บอสเอบอกว่า ห้า ปีพี่ๆจะมีรายได้ หนึ่งแสน นี่ ห้า ปีแบบขี้ร้ายสุดแล้วนะครับ ขี้ร้ายแบบสุดๆแล้วนะครับ Passive Income เดือนละ หนึ่งแสน นั่นคือ President หนึ่งดาว แต่ผมเชื่อนะครับว่าคนในกลุ่มนี้ ถ้าเกิดรวมพลัง เราจะทำให้กลุ่มของทีมพวกเราเนี่ยชาวไทยม้งให้มันโด่งดัง ให้คนรู้จักว่าการนำของพี่ธวัฒน์พี่ชง แม่หนู พี่สว่างนะครับ ในกลุ่มนี้จะสร้างพลังอันยิ่งใหญ่ จะสร้าง manager แบบระดับโลก จะสร้าง director แบบระดับโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยบิ๊กใหญ่กำลังจะบอกว่าพี่ๆครับ วันนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือให้กำลังใจกันนะครับ ความสำเร็จที่แท้จริงมันต้องยิ่งใหญ่ขนาดไหน มันขึ้นอยู่กับว่าวันนี้พี่ๆกำหนดมันแบบไหนเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดครับ การให้ที่ดีที่สุด คือการให้อภัยนะครับพี่ๆครับ การขอที่ดีที่สุด คือการขอโทษ แต่วันนี้ถ้าเกิดมีคำไหนที่บิ๊กใหญ่พูดจาไม่สุภาพ พูดจารุนแรง หรือพูดจาส่อเสียดนะครับ บิ๊กใหญ่ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยต้องขอบคุณพี่ๆนะครับที่ให้เกียรติบิ๊กใหญ่เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้เข้ามาคุยเรื่องราวดีๆนะครับ และประสบการณ์ดีๆนะครับ และสิ่งดีๆนะครับ ให้กับพี่ๆในห้องนี้ ขอบคุณพี่ๆทุกท่าน ขอบคุณแม่หนู ขอบคุณพี่ธวัฒน์ พี่ชง พี่สว่าง ขอบคุณบอสเอ๋มากๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ